ได้ตั้งไว้
สวัสดีครับที่วัดใหม่ผดุงเขต
นะ ทุกอย่างก็ต้องมีกติกา
ตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
การทำงานทุกอย่างต้องมีกติกาถ้าในนั้นไม่มีกติกาก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้
ตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านนายกเทศมนตรีนะครับธีรเดชสุขเกษม
นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์
หรือว่านายกโจ
นะครับให้
โจใจถึงพึ่งได้
พี่น้องได้ทราบนะครับ
จัดงานประเพณีแข่งเรือพายทุกๆปีในวันออกพรรษา
ตอนนี้ก็อาจารย์อาจารย์จำรูนครับเปิดเพลง
นะครับ พร้อมทั้ง
รุ่นอย่างเดียวตลอดนะครับ
มีงานทอดกฐินของวัด แล้วก็มีการแข่งเรือท่านนายกจะจัดไปทุกปีไหมครับ
ครับสวัสดีนะครับ ผมนายกโจนะครับ เทศมนตรีเมืองสารกลางนะครับ ขอเชิญพี่น้องชาวตำบลสารกลางและละแวกใกล้เคียงนะครับ มาทำบุญกันนะครับ ที่วัดใหม่ผดุงเขต วันนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดใหม่ผดุงเขต
ครับผม
ทางเทศบาลเมืองก็ร่วมกับทางวัดใหม่นะครับ ได้จัดประเพณีแข่งขัน เรือพายนะครับ ทุกๆปีนะครับ ตรงกับวัน ตักบาตรเทโวนะครับ ของทุกๆปีนะครับ ถ้าท่านใดว่างนะครับเชิญนะครับ มาดู การแข่งขันเรือพายและมาร่วมทำบุญวัดใหม่ผดุงเขตด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้นี่คือคำยืนยันจากนายกเทศมนตรีตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับนายกธีรเดชสุขเกษมท่านบอกว่าทุกๆปีตราบใดถ้าท่านยังอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับหรือไม่อยู่ก็ตามท่านจะให้ความสนับสนุนและร่วมมือในประเพณีงานแข่งเรือของวัดใหม่ผดุงเขตครับสวัสดีครับท่านนายกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัติไม่รู้โรย
นี้ และยังมีการซื้อศักดิ์ศรีนะครับระหว่างท้องที่กับท้องถิ่น
แปดตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อย หกสิบแปด
นะครับ
ที่วัดใหม่ผดุงเขต ตำบลศาลากลางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีจัดงานประเพณีแข่งเรือพายครับแข่งเรือพายโดย นายกเทศมนตรีธีรเดชสุขเกษมพร้อมทั้งทีมงาน เทศบาลศาลากลาง
ครับตอนนี้นะครับ
ร่วมกันจัดงานใหญ่เป็นประเพณีทุกปีครับที่วัดใหม่ผดุงเขตแข่ง
อาจารย์ที่เรียนเรียนครับ
เรามีเวลาอีกสิบนาทีนะครับ
เรือพาย ซึ่งวันนี้มีหลาย
อีกสิบนาทีสิบโมงนะครับ
ลำเหลือเกินในการแข่งเรือพายวันนี้ครับ
ส่งเอกสาร
ทุกปี
ที่กองอำนวยการหน้าอนามัยได้เลยนะครับ
มาชมกันได้ครับทุกปีเลย ที่วัดใหม่ผดุงเขตอ้าวท่านสท
มีเวลาสิบนาทีทำการจับสลากนะครับ
ขอทางนี้หน่อยครับ <laughs> รูปกันนี่แหละครับเพื่อนผมเทศบาลจัดทุกปี
นะครับวันนี้นะครับ
จัดทุกปี
ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านกิตกร
นี่ครับนี่ อ่า สท
อัจฉริยะประสิทธิ์นะครับ
ณัฐพงศ์ขิดนุกูล
หรืออดีตสกภู
อยู่ในทีมงานของเทศบาลศาลากลางร่วมกันจัดงานประเพณีแข่งเรือ
นะครับตอนนี้ท่านเป็น เลขาธิการ นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดนนทบุรี
มากันได้ครับทุกปี
นะครับท่านก็จะลงพื้นที่นะครับดูแล
เทศบาลศาลากลางกับวัดบำรุงเขตพร้อมทั้ง
นะครับ เขตสาม
หน่วยงานต่างๆจะร่วมกันจัดงานประเพณีแข่งเรือ
นะครับน่าจะเป็นเขตสามนะครับ เพื่อที่จะดูแลนะครับโดยเฉพาะ
สวัสดีครับท่านสทสวัสดีครับ
ตำบลสาร ที่กติกานะครับที่ทางผู้จัดการแข่งขันต้องทำนะครับถ้าจะลงอีกทีได้นะครับแต่ถ้าต้องเจอทีเดียวกันถ้าจะต้องแข่งกันนะครับต้องจะ ไปกันหรืออะไรแล้วแต่นะครับที่เป็นกติกานะครับในการแข่งขันนะครับ มีนโยบายนะครับจากท่านนายกธีรเดชสุขเกษมนายกโจนะครับว่าผู้ที่จะลงแข่งเรือนะครับขอให้ท่านใส่ชูชีพนะครับใส่ชูชีพด้วยนะครับ นะครับใส่ทุกคนนะครับเพื่อในการแม้เอาเปรียบเสียเปรียบกัน นะครับใส่ชูชีพด้วยนะครับเพื่อป้องกันเหตุนะครับ เหตุถ้าไม่เกิด ทุกคนก็จะไม่รู้นะครับแต่ถ้ามันเกิดแล้วใครจะรับผิดชอบนะครับขอให้ทุกท่านใส่ชูชีพทุกท่านนะครับทุกท่านนะครับไม่เอาเปรียบกันนะครับไม่เอาเปรียบกันนะครับใส่ทุกท่านนะครับ นะครับที่เป็นนโยบายของท่านนายกโตนะครับนายกธีรเดชสุขเกษมนายกเทศบาลเมืองศาลากลาง ถ้าท่านใดไม่ไม่ใส่นะครับไม่ต้องลงนะครับไม่ให้ลง นะครับไม่ให้ลงนะครับ ครับ นะครับไม่ให้ลงนะครับนี่เป็นนโยบายนะครับ เราประกาศเรามีนโยบายเพื่อป้องนะครับป้องกันป้องนะครับป้องกัน นะครับไม่มีเหตุถ้ามีเหตุแล้วเกิดใครจะรับผิดชอบนะครับ นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าใส่ทุกคนทุกทีมก็ต้องใส่นะครับ
ครับ เรือทั้งสี่ลำจะเพิ่งเคลื่อนนะครับเดี๋ยวรอให้ทางผู้จัดการแข่งขันถ่ายรูปก่อนนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับ ลงเรือให้พร้อมนะครับทั้งสี่ลำเลยนะครับแล้วก็จอดคู่กันไว้ก่อนเดี๋ยวทางเจ้าที่จะขอทำการถ่ายรูปนิดนึง
ครับและขออนุญาตประชาสัมพันธ์พิเศษ ไม้พายนะครับไม้พายต้องใช้ส่วนกลางเท่านั้น นะครับห้ามนำไม้พายมานะครับ ในการ นะครับในตำบล ในตำบลต้องเป็นไม้พายของเทศบาลเท่านั้น แต่ถ้าเป็นโอเพนนะครับโอเพนไม่เป็นไรนะครับท่านสามารถนำไม้พายมาได้ถ้าเป็นโอเพนนะครับแต่ถ้าเป็นในตำบลนะครับต้องใช้ไม้พายของเทศบาลเท่านั้น นะครับที่คณะกรรมการจัดให้นะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับให้กับ ผู้จัดการทีมและก็ลูกเรือลูกทีมได้ทราบนะครับ
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง
นะครับทีมเดียวกันก็เจอกันได้นะครับท่านจะบายไม่บายท่านจะแข่งไม่แข่งไม่เป็นไรครับต้องเจอกันต้องแข่งนะครับตามกติกาที่คณะกรรมการได้จัดไว้นะครับ พี่เชษพี่เชษมีการจับฉลากล่องน้ำเปล่า พี่เชษ
ครับ
มีการจับฉลากล่องน้ำไหมว่าใครอยู่ร่องน้ำไหน ว่ามีใครอยู่ร่องน้ำไหนมีไหมมีจับฉลากไหมหรือว่าแล้วแต่
เดี๋ยวรอรอเช็คชื่อสักครู่ครับรอเช็คชื่ออยู่นะครับ
นะครับขอให้ทุกท่านนะครับยึดตามกติกา ที่คณะกรรมการได้ตั้งไว้นะครับนะครับเพื่อเป็นการไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับเราจัดในตำบลของเรานะครับเพื่อความสนุกสนานนะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬานะครับแต่ท่านต้องทำตามกติกาที่ทางคณะกรรมการได้จัดไว้นะครับ นะครับคู่แรกนะครับเจ็ดฝีพายในตำบลนะครับระหว่างนะครับราชาเด็กเอ็นร่องน้ำแดงกับ ขวางหูขวางตาร่องน้ำน้ำเงิน นะครับ นะครับคู่นี้นะครับก็กำลังมานะครับต่างคนต่างที่ซ้อมนะครับอยู่ใน ลุ่มแม่น้ำมหาสวัสดิ์นะครับอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับใกล้กับสะพานใหม่นะครับ
ให้ปลาก่อนอธิษฐานไว้เราให้ชนะให้ปลาไปดึงเรือ
อดีตสจสจ สองเดือน แต่ไม่สองเดือน
ตำรวจใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวจะแกล้งตกน้ำที่ปลา
นะครับเดี๋ยวมองนะครับเดี๋ยวมองนะครับคู่แรกนะครับคู่แรกครับคู่เปิดหัวนะครับนะครับร่องน้ำแดงครับราชาเด็กเอ็นร่องน้ำน้ำเงินครับขวางหูขวางตาเอาเลย ขอถึงคณะกรรมการครับขอถึงประธานนะครับขอถึงคณะกรรมการนะครับ ในประเภทเจ็ดฝีพายในตำบล นะครับ กรรมการของเรานะครับมาจากอิสราเอลนะครับนะครับเราไม่ใช่กรรมการตำบลนะครับนะครับ นะครับกรรมการของเรามาจากต่างประเทศนะครับจากต่างประเทศนะครับเราไม่ใช่ตำบลนะครับตำบลนะครับของกรรมการ เอาเลยเอาเลย ขอเชิญชมนะครับทุกทีมของทีมครับขอบคุณครับ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
คู่นี้มีคำหัวกันหรือเปล่า อ่า ครับคู่ต่อไป คู่แรกนะครับ ขวางหูขวางตานะครับร่องน้ำน้ำเงินนะครับ นะครับชนะไป เข้าเส้นชัยนะครับเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งนะครับขวางหูขวางตานะครับ เอ๊ะผมว่า ผมว่าดูไม่ค่อยเต็มที่แล้วเนี่ย มีการหัวกันหรือเปล่า นะครับ ถ้าจะหัวกันจะไม่ท่านนะครับถ้าจะหัวไม่มี ไม่มีผมพูดเล่นนะครับ นะครับเอาเอาผู้จัดการที่ตำรวจแอลกอฮอล์กันนะครับว่าแอลกอฮอล์กันหรือเปล่านะครับ มีสารกระจายเกี่ยวกับพรบขนส่งนะครับ นะครับก่อนที่จะสลับร่องน้ำนะครับ